สวัสดีครับ พบกับช่อง ลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อัปเดต ก่อนเที่ยงก่อนที่ช่างจะ พักทานข้าวนะครับผม นี่ช่างกำลังติดกระจกนะครับ อากาศร้อนมากครับผม วันนี้ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับของ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้านหลัง ซึ่งทาสี ไปบ้างแล้วนะครับเป็นบางส่วน นะครับผม ตอนนี้ลุงเดียอยู่ที่ แผงโซลาร์เซลล์นะครับผมอากาศร้อนมาก นี่ครับผมแผงโซลาร์เซลล์ ครับผม ข้าวก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะครับ ของพ่อใหญ่เอก อากาศร้อนมากๆเลยครับวันนี้ ช่างกำลังเจาะกระจกอยู่นะครับ วันนี้ก็มีช่างติดกระจกช่างสี แล้วก็ช่างปูกระเบื้อง ห้องเก็บของน้องนะครับผม เดี๋ยวแล้วก็วันนี้ทาสีห้องเก็บของน้องด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ช่างใกล้จะพักเที่ยงแล้วนะครับผม อากาศร้อนมากๆจะอยู่ในบ้านน้องเย็นครับผม อันนี้ด้านหลังก็เป็นคอกวัวของน้องวาสนานะครับ แล้วก็ของพ่อใหญ่ และแพะของทองพูนแบ้น้อย นะครับ ตอนนี้ช่างสีกำลังพักเที่ยงเริ่มจะพักเที่ยง ก็สีห้องน้องก็จะประมาณนี้ครับผม แม่หน่อยกับ พ่อเอกมาแล้วนะครับ เพิ่งมาถึงตะกี้โดออกไปแล้ว นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวลุงเดียทำงานก่อน สวัสดีครับ